น้องธีร์ ลูกชาย บีมกวี เบี่ยงตัวออกหลังแฟนคลับเอื้อมขอจับมือ อยู่ดีๆก็กลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาอีก วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม พ่อบีมกวีและแม่ออยอติพรพาลูกชายฝาแฝดน้องธีร์น้องพี ไปร่วมเดินพรมม่วงในงานประกาศรางวัล Nine Entertain Award สองพันยี่สิบสาม แน่นอนว่าก็มีแฟนคลับหลายคนที่เอ็นดูเด็ดๆทั้งสองคนกันไม่ใช่น้อย โดยล่าสุดในติ๊กต็อกมีคนออกมาโพสต์คลิปขณะที่บีมออยเดินพรมม่วง แล้วมีแฟนคลับกำลังที่จะเอื้อมมือข้ามแนวกั้นพยายามจะขอจับมือน้องธีร์ แต่พอน้องธีร์ไม่จับ แฟนคลับก็เลยใช้มือคว้าทำให้น้องธีร์รีบสะบัดมือออกทันที ทำให้เกิดกระแสที่พูดถึงไมค์คลิป